นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้บินด่วนลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดสตูลเพื่อไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยทางภาคใต้หลังจากที่รัฐบาลได้ปรับลดระดับการจัดการสาธารณภัยจากระดับสี่เป็นระดับสามเนื่องจากว่าหลายพื้นที่ได้เริ่มคลี่คลายและเข้าสู่ระยะฟื้นฟูกันแล้วโดยนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในเรื่องแผนฟื้นฟูหาดใหญ่ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภเขตสิบสองครับพร้อมได้กำชับทุกหน่วยงานให้เร่งเดินหน้าสู่ระยะฟื้นฟูทั้งการซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคการจัดการอาหารการขนย้ายขยะและการคืนบ้านเรือนให้แก่พี่น้องประชาชนโดยขอให้เร่งกำจัดขยะให้มันแล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ครับจากนั้นแล้วก็มีการลงพื้นที่ต่อไปยังตลาดกิมหยงย่านเศรษฐกิจใหญ่ของหาดใหญ่แล้วครับและก็ได้มีการสำรวจความเสียหายและก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าและก็ได้พบปะกับผู้ประกอบการเจ้าของร้านค้าบริเวณตลาดกิมหยงกันด้วยเพื่อรับฟังปัญหาและสถานการณ์ก็ได้มีการเร่งหามาตรการช่วยเหลือเยียวยากันต่อไปอย่างเช่นการออกสินเชื่อระยะสั้นเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองหาดใหญ่แล้วก็ยังได้ให้กำลังใจกับสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดนหรืออสนี่แหละครับที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำความสะอาดเมืองหาดใหญ่ที่บริเวณตลาดกิมหยงครับซึ่งในจุดนี้นั้นนายกรัฐมนตรีและคณะก็ชื่นชมทีมอสแหละครับที่ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ร่วมล้อมวงรับประทานอาหารกลางวันกับทีมอสกันด้วยโอ้โหบรรยากาศน่ารักมากเลยทีเดียวครับแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังชมเมนูแกงส้มว่าร้อยย่างแรงย่างแรงร้อยร้อยย่างแรงก็เรียกรอยยิ้มและก็สร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวอสรวมทั้งประชาชนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับพี่น้องพี่น้องที่รักทั้งหลายครับนายกรัฐมนตรีและคณะยังได้มีการลงพื้นที่ไปที่หมู่เจ็ดบ้านคลองขุดเหนือใต้ตำบลคลองขุดเยี่ยมผู้ประสบภัยและมอบถุงยางชีพกันด้วยครับ